ฮัลโหล ตอนนี้น้องบ๊อบบี้ที่ไม่ใช่บอมบี้ อยู่ในร่างของ ROUNDY วันนี้เรานั้นจะไปล่าค่าหัวเหมือนเดิม ที่แน่ๆคือ ตอนนี้ดาบเรนโกคุของเราก็ยังไม่ได้ฟาร์มเหมือนเดิมเลยอะดูสิ เรานั้นดาบอยู่ที่ mastery สองร้อยยี่สิบแปด ยังฟาร์มไม่สำเร็จเลย แต่น้องบอบบี้นั้นก็จะเอาไปล่าค่าหัว เย็นนี้น้องบอบบี้อาจจะฟาร์มเลยก็ได้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอบบี้กันด้วย และ ROUNDY จะเป็นยังไง ไปดูกัน ก่อนอื่น ตีสักหนึ่งตัวหน่อยดิ ซึ่งใครมี combo ก็มาบอกกันได้เลยนะทุกคน แล้วน้องบอมบี้นั่นก็ขอฟาร์มแป๊บหนึ่งอะนะ โอเค งั้นเราก็ฟาร์มกันเลย ซึ่งบอกเลยว่าดาบเรนโกคุนี่คือดาบที่โหดมาก งั้นน้องบอมบี้ขอตัวไปฟาร์มก่อนสักแป๊บหนึ่ง ยังไงมันก็ไม่ถึงหรอก เอาว่า อี พี หน้าน้องบอมบี้จะมาทำให้แล้วกันนะทุกคน หลังจากนั้นก็ได้เวลาแล้วที่เราจะออกเรือ เราเพิ่งฟาร์มได้แค่รอบเดียวเอง mastery ต้องสองร้อยยี่สิบเก้า โคตรโหดโคตรเจ๋ง แต่ว่าเกาะแรกนะมันก็ไม่ค่อยจะมีใคร เอ้าแล้วทำไมมันเพิ่งมาเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เกาะที่เราจะต้องไปนั่นคือเกาะเต่านั่น มันตึงๆอ่ะ อยากเจอคนตึงๆ โห และดูค่าหัวของเราสิทุกคน ใช่แล้วไอดีนี้น้องบ๊อบบี้ซื้อมาแล้วก็เอาไปทำผลเนี่ย เขาเรียกว่าผลมืดตื่นใช่ แล้วก็ให้มีคนแบกอะนะ มีคนใจดีแบกน้องบ๊อบบี้ก็เลยได้ผลมืดตื่นมา แล้วก็หมัด superhuman ดาบเรนโกคุ แบบนี้น่าจะโหดใช้ได้เลย ก่อนอื่นก็ใส่หูหมี แล้วก็มี agility หรือว่าความว่องไวนั่นเองนะทุกคน ก็เป็นของอาเผ่ามิง แล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะชนะเขาได้ไหม แต่ว่าตอนนี้เราเลเวลแค่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตอนนี้เขามีถึง สองพันสามร้อย แล้ว เอ้ย แต่ไม่เป็นไร ขอแบบไปเอาชนะคนอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมา speedrun ฟาร์ม เหลืออีกตั้งเจ็ดชั่วโมงเนี่ย เราฟาร์มแป๊บเดียวก็น่าจะถึงแล้วนะทุกคน เชื่อมั่นในเจนโนมี่ แต่ว่า ไอ ดี นี้เรายังไม่ได้ไปฆ่า อ่า เขาเรียกว่า บอสแอดมินเลย อาจจะยังไม่ได้อันนี้ งั้นไปถึงกันเลยนะทุกคน go โย่ในที่สุด ในที่สุดเราก็ใกล้จะถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงสักที ก็ไอ้กดผิด อ้าว กดผิด ซวย เผลอไปกดตัว ที ทั้งที่มันต้องกดตัว R แต่ไม่เป็นไร อ่า ผลมืดนี่สามารถวาร์ปได้นะทุกคน แต่มันก็วาร์ปได้ไม่ค่อยจะไกลมากเท่ากับการกด R หรือการวาร์ปนั่นเอง ซึ่ง โอ้ อยากเจอคนตึงๆอ่ะ น้องไม่อยากเจอคนตึงๆ แต่ว่า ไอ ดี นี้มันก็มีผลแบบจำกัดนะทุกคน ถ้าอยากให้แบบเอาไปทำผลอะไรก็บอกนะทุกคน เพราะว่า ไอ ดี นี้มีเกือบทุกผล อ่า ยกเว้นผลพานะ เพราะว่าน้องบอบบี้นะ เอ้ย โอ้โห มาไม่ทัน โอ้โห เขา combo ใส่เราเลยทุกคน my god เฮ้ยพี่ ขอ set spawn point ก่อน โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเพ่ เอ้า นี่นะเรา set spawn point ไปแล้วอะเจอกันแน่เพ่ แบบเรายังไม่ได้แบบอะไรเลยเฮ้ย จะมากเกินไปแล้วนะ เอ้ย มาที่นี่สักทีเราก็แบบมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ เฮ้ยไม่ใช่ เราจะกดไปที่ อ่า ที่คนขายผลไม้ว่าตอนนี้มันมีผลอะไรขายบ้าง เออจะมีผลโหดๆขาย ไม่มี ไม่มีผลโหดๆขายเลย ก็เลยมาสุ่มผลกับลุงหนวดอะแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีสูตรสุ่มผล แต่ไม่เป็นไร สุ่มไปเลย ว้าว ผลไม้เพชร เป็นอะไรที่แย่มากๆ แต่ไม่เป็นไร เอาปล่อยให้คนข้างทางแล้วกัน และต่อจากนั้นเราก็จะเปิด พี วี พี แล้ว เฮ้ย เปิดอันนี้ด้วย เราจะได้รู้ว่าเราตีเขาโดนไหม ถ้าตีเขาไม่โดนแสดงว่าเราว่าว ยืนให้คนมันรู้ไปว่าน้องบอมบี้ เอ้ย ROUNDY อยู่ตรงนี้ แต่เหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจน้อง ROUNDY เลยนะ เฮ้ย ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนดาบดี ซึ่งมันก็ไม่ได้มีดาบอะไรโหดขนาดนั้นนะนะ แล้วก็ เรานั้นก็เลยพิมพ์ในแชทเลยแล้วกันว่า Who want พี วี พี come to mansion ใช่ สำเนียงอังกฤษขั้นสุดยอด อ้าว อยู่ดีๆมันก็แท็กเฉยเลย อะไร แล้วก็เลยเขียนว่า I want พี วี พี at the mansion อ่า ใครอยาก พี วี พี ก็ตามน้อง ROUNDY มาได้เลย บอกเลยว่า skill เรานั้นจะโคตรจะโหด โคตรจะตึง โคตรจะเก่ง เอ้ยอวยเกินไป เรานั้นก็ได้รอสักพักใหญ่ แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาเลย เอ้ย ทำไมทุกคนเป็นแบบเนี้ย คือแบบฆ่ากันแล้วก็ทิ้งไป ซึ่งบอกเลยว่าหายไปไหนกันหมด อ้าว หายหมดเลย ไม่มีใครมาเลย ประตูวาร์ปก็เข้าไม่ได้ นี่เดินทางมาขนาดนี้แล้วไม่มีใครเลย เดี๋ยวน้อง ROUNDY จะรอต่อไปแล้วกันนะทุกคน โอเค รอ หลังจากนั้นเราก็ไปหารูปอนิเมะสักหน่อย เอาแบบรูปดีๆ เลยท่อหล่อเท่ ตอนแรกก็กะว่าจะรูปเลือกนี้ แต่ว่ามันหลอนไปหน่อยอะนะ ก็เลยไม่ได้เลือก เฮ้ย รูปนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ เฮ้ย หรือมินเนี่ยนดี เอ้ย มีแต่ภาพเท่ๆกันหมดเลยอะ โอ้ ภาพแบบนี้ก็ไม่เอา หลังจากนั้นเราก็ได้ตามหาภาพไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ก็ยังไม่เจอภาพที่ใช่ อืม ภาพอะไรดีอะ มันเลือกยากมากเลย เพราะมันเปลี่ยนไม่ได้ ใช่ ฮ่า นี่แหละ เราก็เลยบันทึกรูปภาพไป ปับปับปับ แล้วเรานั้นก็จะมาสร้างแคนนะทุกคน ซึ่งก็ต้องใช้เลเวลถึงสามร้อย ถ้าใครเจอก็สามารถขอเข้าได้นะทุกคน โอเคงั้น เดี๋ยวน้องบีขอสร้างแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นก็ copy เข้ามาเลย บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิป พี วี พี หรือคลิปมานั่งเล่นก็ไม่รู้ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาใส่เลย แต่ว่าตอนนี้ภาพมันยังไม่โหลดเลยเมื่อไหร่ภาพจะโหลดฟะ รอภาพโหลดอยู่ และเรานั้นก็จะตั้ง clan ชื่อว่า เทพทรู โอ้ my god ชื่อเท่ๆมากเลยนะเนี่ย เทพทรู แต่ตอนนี้เราก็ยังคงรอโหลดไปเรื่อยๆ มันก็ยังไม่โหลดสักที เราก็เลย มันไม่โหลดอะช่างมัน สร้างเลย อ่า รู้สึกเหมือนว่าตอนนี้มันก็ยังใช้งานไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เอ้ย เรานั้นก็คงจะต้องรอไปก่อน เดี๋ยวไปหาคน พี พี ก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเค อ่า ล้มเลิกไปก่อน ล้มเลิกไปก่อน อ่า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 นี่ไง พี วี พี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  with me เรานั้นก็ทำตัวเหมือนเด็กน้อยมากเลย อ่า เหมือนว่าเขาจะตอบรับการเชิญชวนหรือเปล่า อ่า ใช่ใช่ใช่ พี วี พี พี วี พี พี วี พี กัน ตรงเนี้ย you know ตรงเนี้ย อ่า ใช่ใช่ใช่อุ้ย เหมือนว่าเขาจะเริ่มก่อนเลย เอ้า ตีเข้าไปไม่โดน โอ้โห เขาใช้ผลสายฟ้าด้วยนะทุกคน น้องมัมมี่อาจจะไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะนะ อุ้ย ไม่โดน เอ้ย ไม่ เขาเริ่ม combo เฮ้ย น้องมัมมี่ combo ไม่เก่งเลยอะแล้วแบบต้องฝึกอีกนานไหมอะใครรู้ก็ช่วยบอกทีก่อนที่จะโหดอะน้องมัมมี่นั้น เฮ้ย นี่ นี่ โอ้โห skill skill มันอันนี้ เฮ้ย เราไม่ได้ใช้ผล dark เลย เออ เออเข้ามา เข้ามา เราหลอกล่อให้เขาเข้ามา ไอ้ ติดกับ เฮ้ย กดผิด อู้ ไม่โดน เฮ้ย โดน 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 เฮ้ย ดาบเลนโกคุไปไหนอะเฮ้ย ซึ่ง ไอ ดี นี้มันไม่มีแบบเขาเรียกว่าไงนะ ฮาคิสังเกตด้วยทุกคน เป็นอะไรที่แย่มาก ไอ ดี นี้ แต่มันก็ยังคุ้มอยู่อะนะ เฮ้ย เราแบบตึงเกิน อืม เอ้ย อู้ ไม่ทันการ โอ้ my god เราจะตายแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวรอน้องมัมมี่เก่งกว่านี้หน่อย เฮ้ย ไม่มา เขาไม่ติดกับเรา ไม่โดนหรอกนะ แกน่ากระจอกเกิน โอ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย แต่ว่าเขาก็เลือดลดพอสมควรนะ บอกเลยเลนโกคุโคตรโหด อืม ติเข้าไป เอาไม่โดน เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย ตอนนี้แหละ เฮ้ย โดนไหม แต่เรานี่แหละโดน เฮ้ย โอ้โห my god ฉันกำลังจะตาย ตอนนี้เราอยู่เฉยไม่ได้แล้ว เรากำลังจะตาย โอ้โห เขาโคตรโหดเลย โอ้โหเรากระจอกมาก แต่ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าการฝึก no พลังชีวิตเหลือสี่ร้อยเออเออโอ้ตาย เฮ้ย แต่ว่าเราก็โหดอยู่นะ ติดใต้ดินเลย โหดอยู่ ถือว่าโหดอยู่ แต่ไงเราก็ไม่ยอมแพ้นายง่ายๆหรอกนะอะใช่ น้องบี้นั้นเป็นคนที่แบบไม่ยอมคนไง เจอกันแน่ เจอกันอีกครั้ง วันนี้ฉันจะซัดหน้าแกเอ้ย ลืมเปิดฮาคิ เหมือนว่านี่จะเป็นรอบที่สองของเราหวังว่ารอบนี้น้องบี้จะชนะเขา อืม ไม่โดน no โอ้โห เขาแบบ skill ดีมากเลย อุ้ย ไม่โดน โอ้โห ซึ่งน้องบอมบี้ไม่ได้เล่นบนคีย์บอร์ดนะทุกคน น้องบอมบี้เล่นแบบโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย โอ้โห my god เฮ้ย โอ้ ไม่โดนอีก เฮ้ย โอ้ combo โคตรดี แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าแบบช่องแบบคนคนโหดๆอะนะ มันก็ไม่ได้ดีเท่าน้อง ROUNDY หรอก น้อง ROUNDY นั้นโหดที่สุดในจักรวาล เราควรยอมแพ้ไหมทุกคน ตอนนี้เรากระจอกมากเลยอะดูจากเรือเราก็รู้แล้วว่าเรานั้นกระจอก แต่เราก็ยังกล้าไปท้าเขา และเราก็ตายไปรอบที่สองว้าย good game ใช่ มัน good game มากเลย bad game แต่น้องปีนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เล่นอีกที โอเค อีกทีเขาบอกว่าอีกทีหนึ่ง เจอกันเลย เอาลืมลืมเฮ้ย เปิด พี วี พี ยังไงอ๋อ ลืม ฮาคิ เฮ้ย ว้าวน้องน้อง ROUNDY ควรจะยอมแพ้ดีไหมทุกคน ตอนนี้แบบเราด้อยเขามากเลยอะเสียเปรียบเขามาก โอ้โห โอ้ my god แกไม่มีสิทธิ์อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้ combo ดีอยู่ รอให้เขาใช้แบบผลสายฟ้ามันจะแบบมีแบบเขาเรียกว่าอยู่นิ่งๆเยอะไง เฮ้ยเฮ้ยเราได้เยอะ เราได้อยู่ เราได้อยู่ แต่ตอนนี้เราจะตายแล้วเฮ้ยไม่โอ้ holy โอ้โอ้เฮ้ยอย่าเฮ้ย เราลืมกดนี้เลยอะกดทำไมเนี่ย เราตาย เราตายอ้อ good game good game นายเก่งมากเลย เราตบมือให้ แต่น้อง ROUNDY นี่สิโคตรกากแต่ไม่เป็นไรทุกคน มันก็เป็นแค่ประสบการณ์เล็กๆ เดี๋ยวน้อง ROUNDY จะไปฝึกมาใหม่นะทุกคน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้อง ROUNDY นั้น เขาเรียกว่าจะไปฟาร์มด้วย แต่อาจจะฟาร์มยากหน่อยนะทุกคน เพราะเราไม่มีผลพระ แถมโลกสามทุกคนก็รู้ว่ามันฟาร์มยากแค่ไหน โอเคสำหรับคลิปนี้น้อง ROUNDY ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน อาจจะกากากแต่อาจจะโหดขึ้นมาก็ได้นะทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย